เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 8 นะคะทุกคน The narrator implies that Mrs. Quabarl favors a form of education that emphasizes something โอเค ผู้เขียนนะคะ เขา implies นะทุกคนบอกอ้อมๆนะว่า Mrs. Quabarl เนี่ย favors favor favorite เนี่ยคืออะไรทุกคน ของโปรดถูกต้องไหมคะ My favorite toy, my favorite colors ของโปรด เพราะฉะนั้นเนี่ย favors เนี่ยก็แปลว่าโปรด โปรดปรานเนี่ยทุกคนก็แปลว่าชอบนั่นเองนะ likes a form of education that emphasizes ตรงนี้นะคะ emphasize คือการเน้นย้ำถูกต้องไหมเอ่ย ที่เน้นเรื่องอะไรคะ เขาชอบการศึกษาที่เน้นเรื่องอะไร traditional values ใช้ B active engagement ใช้ C นะคะ artistic experiment แล้วก็ใช้ D factual retention ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า traditional values เป็นแบบคุณค่าแบบอะไรคะ traditional แบบดั้งเดิมเนาะแบบสมัยแบบเก่าๆอ่ะทุกคน ความคิดแบบดั้งเดิมตามธรรมเนียมอะไรอย่างนี้นะคะ active engagement engage เนี่ยคือการทำร่วมกันถูกต้องไหมคะ engagement เนี่ยก็คือการแบบมีปฏิสัมพันธ์ด้วยความ active นะคะ ก็คือทำไมเอ่ยทุกคนทำเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ เป็นคน active ก็คือเป็นคนที่ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นถูกไหมเอ่ย active engagement เนี่ยก็คือมีการปฏิสัมพันธ์กัน มีการ interact กับทุกคน มีการโต้ตอบ ใช้ C บอกว่าชอบให้แบบ artistic นะคะ experimentation ชอบแบบ art art หรือว่า D dog factual retention ค่ะ ชอบแบบ fact นะคะ ชอบแบบเน้นแบบด้านแบบความจริงข้อมูลนี้ ช้อยไหนเอ่ยคะทุกคน ชัดเจนอยู่นะคะ Mrs. Quabarl เนี่ยเขาย้ำเลยนะ ย้ำตรงนี้ถูกต้องไหมคะ เขาย้ำนะคะตรงนี้ว่า I wish them not only to be taught but interested in what they learn เขาต้องการให้เด็กๆเนี่ย ไม่ใช่แค่ถูกสอนแต่ว่าต้องอะไรคะ ต้อง สนใจด้วยถูกต้องไหมเอ่ย แล้วก็ยังให้ต้องเวลาอย่างเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่แค่ให้จำใช่ไหมคะ แต่ให้รู้สึกว่าคนพวกนี้เขามีชีวิตจริงๆ ถูกต้องไหมคะ เล่าถึงประสบการณ์ในชีวิตจริง แล้วก็ให้ พูดภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ในช่วงเวลาอาหารด้วยนะคะ อ่ะ ค่อนข้างชัดเจนนะทุกคน ช้อยไหนเอ่ยคะ แน่นอนแหละ ไม่ให้มาจด ไม่ต้องแบบมานั่งท่องจำอะ traditional values นี่ตัดก่อนเลยใช่ไหมคะ แบบสมัยเก่าเนี่ย factual retention ก็ไม่เกี่ยวถูกต้องไหมคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีบอกว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยมีหัวอาร์ตมาก แต่ว่าเราก็อย่าโดนเขาหลอกนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยตัดไปเลยนะคะ เหลือแค่ active engagement ทุกคนได้ไหมคะ ตรงนี้ active engagement เนาะ ก็คืออะไรคะ ก็คือ มีการปฏิสัมพันธ์นะคะ มีการ interact กันใช่ไหมเอ่ย เพราะว่าเขาก็อยากให้แบบรู้สึกสนใจจริงๆ อยากให้แบบเหมือนแบบเรียนรู้ชีวิตของพวก คนในประวัติศาสตร์ อยากให้พูดภาษาฝรั่งเศสจริงๆ ไม่ใช่แค่มานั่งท่องจำใช่ไหมคะทุกคน ประมาณนี้นะ ก็คือ The narrator implies that Mrs. Quabarl favors a form of education that emphasizes active engagement ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ